สวัสดีค่ะ เชิญรับฟังตะพดหัวเสือ เรื่องโดยวัยชัน หรือคุณพ่อ เสียงอ่านโดยเอก หรือลูกสาวของผู้เขียนค่ะ ตอนที่สาม อารดาเดินนำท่านผู้ว่ากลับไปยังรถตรวจการ ซึ่งเป็นรถประจำตำแหน่งที่จอดรออยู่บริเวณด้านนอกเขตรั้วบ้าน พลางยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเพื่อความแน่ใจ นาฬิกาบอกเวลา สิบเอ็ดโมงเช้า ใกล้เวลานัดหมาย ระยะทางจากเรือนไทยริมน้ำกลับไปยังศาลากลางจังหวัด จะต้องผ่านถนนลูกรังระยะสั้นก่อนออกสู่ทางหลวงชั้นดี เข็มขาวมีท่าทางครุ่นคิดระหว่างนั่งรถกลับ เรื่องราวต่างๆในอดีตกำลังย้อนกลับมาหลอกหลอนอีกครั้งหนึ่ง อารดานิ่งเงียบเช่นกัน เธอรู้ดีว่าขณะนี้ผู้ว่ากำลังอยู่ระหว่างการใช้ความคิดทั้งเรื่องราวที่เพิ่งผ่านมา รวมทั้งการกำหนดวงกรอบคำปราศัยต่อหน้าข้าราชการ และพี่น้องประชาชนหลากหลายหน่วยงานที่กำลังจะมีขึ้นในไม่กี่นาทีข้างหน้า ภูมิประเทศสองข้างทางชี้ชัดให้เห็นว่าการพัฒนาของบ้านเมืองได้เกิดขึ้นตลอดเวลา เรือกสวนไร่นาที่คุ้นตาได้เปลี่ยนสภาพเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ท้องนาที่เคยมีต้นข้าวเขียวขจีในฤดูฝน และเปลี่ยนเป็นสีทองด้วยรวงข้าวหนักที่เอนลู่ซบแผ่นพื้นธรณีในฤดูเก็บเกี่ยว ได้ลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัด ลูกหลานชาวไร่ชาวนาจำนวนมากได้หันไปประกอบอาชีพอื่น กลายเป็นหนุ่มสาวโรงงานอย่างต่อเนื่อง กระแสความเจริญทางเศรษฐกิจและโลกาภิวัตน์ทำให้เกิดโรคร้ายที่เรียกว่าความเห็นแก่ตัว รวมถึงการช่วงชิงผลประโยชน์ที่ปราศจากความเอื้ออาทรเหมือนยุคสมัยเดิม คำว่าน้ำใจกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากประชากรยุคใหม่ และคำว่าความแล้งน้ำใจ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากในสมัยนี้กำลังจะเข้ามาแทนที่ เข็มขาวมองออกไปนอกกระจกรถบริเวณศาลากลางจังหวัดคลาคล่ำไปด้วยผู้คน เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกส่งมาจัดระเบียบการจราจรกำลังทำงานหนัก มีรถวิ่งเข้ามาในบริเวณลานจอดรถไม่ขาดสาย ผู้ว่ายกมือแตะเรือนผม หยิบผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่ออีกครั้งหนึ่ง ก่อนเดินแอบเข้าไปทางด้านหลังของตัวอาคาร ขณะนี้กำลังย่างเข้าฤดูหนาว ผ่านฤดูการโยกย้ายข้าราชการทุกระดับทุกประเภทไปแล้ว แต่ฤดูฝนยังไม่ยอมจากไปง่ายๆ พระพิรุณยังตกอ้อยอิ่งในบางเวลาเป็นการเกินความพอดี จนทำให้พื้นที่ลุ่มบางแห่งมีน้ำไหลเอ่อเข้าท่วม ชาวนาจำเป็นต้องรีบเก็บเกี่ยวธัญพืชให้ทันเวลา เพื่อไม่ให้ข้าวเปลือกชื้นจนขายไม่ได้ราคา เข็มขาวอดนึกถึงเพื่อนสตรีบางคนในวัยเดียวกันไม่ได้ เมื่ออายุล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคน ไฟขยันที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ให้เป็นรูปธรรมในเชิงบวกมักจะเริ่มลดลง ปัญหาครอบครัวหรือปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ มักทำให้สตรีเหล่านี้เริ่มท้อแท้ ซึ่งตรงกันข้ามกับไฟหรือพลังขับเคลื่อนของเธอที่ยังมีล้นเหลือ และเข็มขาวเชื่อมั่นว่า ไฟนี้จะไม่มีวันมอดดับได้ง่ายๆ บริเวณห้องประชุมขนาดใหญ่บนศาลากลางจังหวัดดูคับแคบไปถนัดตา แขกรับเชิญจากหลากหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการจากทุกหน่วยงาน ไม่เฉพาะฝ่ายปกครอง หรือแม้แต่บรรดาพ่อค้านักธุรกิจคนสำคัญของจังหวัด ล้วนมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ม่านสีน้ำเงินบนเวทียกพื้น มีโฟมสีขาว ตัดเป็นรูปตัวอักษรขนาดใหญ่ มีกระดาษสีทองปิดทับเป็นประกายระยิบระยับ เขียนข้อความว่า ขอต้อนรับท่านเข็มขาว สุริยวงศ์เทวัญ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตรี เจ้าของเข็มเชิดชูเกียรติข้าราชการดีเด่นระดับประเทศ เสียงพูดคุยทักทายของฝูงชน กลบเสียงวงปี่พาทย์มโหรีที่ทางจังหวัดจัดมา ตามคำบอกของผู้ว่าที่ต้องการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทยแทนวงดนตรีสากล จนกระทั่งถึงเวลาอันสมควร พิธีกรหนุ่มในชุดเครื่องแบบสีกากีแขนยาว ได้ใช้นิ้วมือเคาะไปบนไมโครโฟน จนได้ยินเสียงดังเพื่อเรียกความสนใจ ทำให้เสียงจอกแจ๊ก เริ่มลดระดับลง ทุกสายตาหันไปมองพิธีกร ซึ่งกำลังกล่าวเชื้อเชิญบุคคลสำคัญที่สุดของงานให้ขึ้นไปกล่าวปราศัยบนเวที ผู้ว่าเข็มขาวก้าวขึ้นบันไดสามชั้น สู่เวทียกพื้นอย่างสง่างามหลังตรง ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ใบหน้าของเธอเป็นรูปไข่ ขาวสะอาด ดวงตาโตคมเข้ม ผมสีน้ำตาลแก่ ดัดเป็นคลื่นตามสมัยนิยม หลายคนเริ่มหันมาซุบซิบวิจารณ์กันเบาๆ ว่านอกจากจะสวยกว่าวัยแล้ว ท่านผู้ว่ายังมีท่าทางโก้สมตำแหน่ง ไม่มีอาการประหม่าแม้แต่น้อย สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผู้ว่ากล่าวต้อนรับด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานแนะนำตัวของดิฉันในวันนี้ ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่า ท่านปลัดจังหวัด ท่านนายอำเภอ ปลัดอำเภอ และเพื่อนข้าราชการทุกท่าน ที่กรุณาสละเวลาอันมีค่า ช่วยจัดการให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ขอขอบคุณภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือด้วยดีกับทางจังหวัดเสมอมา หากทางเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกท่านแล้ว การดำเนินนโยบายต่างๆเพื่อประโยชน์และความสุขของพี่น้องประชาชน คงจะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้ การเข้ามารับตำแหน่งของดิฉันในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่ประเทศชาติและจังหวัดของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตด้านภาคเกษตรกรรมพอดี ชาวนาปลูกข้าวออกมาแล้วขายไม่ได้ราคา พืชผักหรือผลไม้ต่างๆที่มีชื่อเสียงล้วนถูกปล่อยปละละเลยมานาน ดิฉันจึงมั่นใจว่าดิฉันจะเป็นคนลงมือจับต้องปัญหาทุกรูปแบบด้วยตัวเอง เพื่อให้บังเกิดผล เพื่อให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรมแก่บรรดาพี่น้องผู้ยากไร้ในชนบท และจะริเริ่มโครงการที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยไม่จำเป็นต้องรอการไขลานจากส่วนกลางเสียก่อน นอกจากการบำบัดทุกข์บำรุงสุขราษฎร ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญเบื้องต้นของดิฉันแล้ว ดิฉันยังมีความคิดที่จะขจัดปัญหาความแตกแยกออกเป็นหลายฝ่ายของประชาชน เพื่อให้เกิดความสมานฉันท์ภายในชาติโดยเร็วที่สุด โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นการขัดหูขัดตาผู้ใดหรือไม่ หากพี่น้องประชาชนโดนกดขี่ข่มเหงจากข้าราชการ นักการเมืองท้องถิ่น หรือบรรดาผู้มีอิทธิพลทุกรูปแบบ ดิฉันซึ่งเป็นสตรีตัวเล็กๆ จะไม่ยอมให้อำนาจมืดเข้ามาครอบงำจังหวัดของเรา ดิฉันยินดีเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อความถูกต้องต่างๆค่ะ พอจบคำพูดประโยคนี้ มีเสียงปรบมือดังลั่นห้องประชุม บางคนหันมามองหน้ากันและกัน พยักพเยิดอย่างพออกพอใจกับคำบอกกล่าวอย่างยืดยาวดังกล่าว ปฏิกิริยาตอบสนองในทางที่ดีจากคนหมู่มาก ทำให้หัวใจเต้นแรง เข็มขาวรู้สึกปลื้มปิติอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เสียงปรบมือกึกก้อง กลายเป็นพลังลึกลับที่ขับเคลื่อนให้เธอตัดสินใจพูดในสิ่งที่ไม่เคยมีใครกล้าพูดในที่สาธารณะมาก่อน กว่าจะก้าวมายืนตรงนี้ได้ พวกท่านคงไม่ทราบว่าดิฉันต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาขนาดไหน ในฐานะเป็นสตรีเพศแม่ที่ฝ่ายบุรุษในวงการต่างๆไม่ค่อยยอมรับ หรือเปิดประตูกว้างให้เดินผ่านเข้ามาร่วมงานด้วย พวกท่านทราบไหมคะ ตอนยังเป็นบัณฑิตจบออกมาใหม่ๆ ดิฉันได้สอบสมัครคัดเลือกเพื่อเป็นปลัดอำเภอ แข่งขันกับผู้ชายเกือบทั้งหมด สมัยนั้นสตรียังไม่ได้เป็นที่ยอมรับจากหลายวงการ โดยเฉพาะในตำแหน่งนักปกครอง เมื่อสอบได้ในลำดับต้นๆ มีหลายคนที่มองอย่างข้องใจ ดิฉันไม่ได้ประเมินค่าตัวเองให้สูงจนถึงกับว่ามีเพศชายกำลังเขม่นเพศตรงข้ามหรอกนะคะ แต่ดิฉันเชื่อว่าหลายคนมีคำถามอยู่ในใจ หลายคนอยากรู้ว่าสตรีเพศจะทำอะไรได้บ้างในหน้าที่อย่างนี้ วันที่ดิฉันเดินเข้ากระทรวงเพื่อไปรายงานตัวและรับรู้ว่าจังหวัดที่จะได้ไปประจำการอยู่ที่ใด ดิฉันได้เดินเข้าไปทำธุระในห้องน้ำสตรีที่อยู่ติดกับห้องน้ำชาย มีเพียงฉากกั้นไว้เท่านั้น บังเอิญจริงๆค่ะ ได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันเสียงค่อนข้างดัง โดยไม่มีการประหยัดคำพูด ทราบไหมคะ พวกผู้ชายเขาพูดกันว่าอย่างไร เขาคุยกันเสียงดังขโมงโฉงเฉง กล่าวพาดพิงถึงสตรีอย่างหมั่นไส้ ซึ่งก็คงหมายถึงดิฉันกระมัง เขาพูดกันว่า ในท้องถิ่นทุรกันดารบางแห่ง ผู้ชายยังไม่ประสงค์จะไป เพราะลำบากมาก ยิ่งจังหวัดหรืออำเภอที่มีโจรผู้ร้ายชุกชุม หรือเป็นพื้นที่สีชมพูที่เต็มไปด้วยผู้ก่อการร้าย หากต้องไปสั่งการหรือปราบปรามด้วยตนเอง ผู้หญิงจะแก้ปัญหาได้หรือ ขอโทษนะคะ พวกผู้ชายเขาหัวเราะเฮฮา วิพากษ์วิจารณ์เพศแม่อย่างน่าเกลียด โดยลืมว่าอาจมีผู้หญิงบางคนก็ได้ ที่บังเอิญอยู่แถวนั้น ดิฉันจำได้ติดหูที่พวกเขาคุยกันในวันนั้นว่า เวลาไปรบทัพจับศึกกับลูกน้องผู้ชาย และเกิดความจำเป็นเฉพาะหน้า เมื่อพวกผู้ชายสามารถยืนปัสสาวะตามที่ต่างๆอย่างไม่ลำบาก และผู้หญิงจะไปทำอย่างพวกผู้ชายได้อย่างไร ตราบใดที่ผู้หญิงยังไม่สามารถยืนปัสสาวะใส่ขวดน้ำหรือกระบอกไม้ไผ่ได้อย่างมิดชิด พวกเขาไม่ได้ใช้คำสุภาพอย่างนี้หรอกนะคะ มันหยาบคายกว่านี้อีก หากจะนำมาพูดเปิดเผยคงไม่ได้ มันน่าเกลียดเกินไป เพราะที่นี่เป็นบริเวณห้องประชุมที่มีเกียรติ ดิฉันไม่เคยลืมจนทุกวันนี้ ตั้งใจไว้เลยว่า จะไม่ยอมให้สรีระของเพศหญิงกลายเป็นอุปสรรคในหน้าที่การงาน เพศชายทำได้ยังไง ดิฉันก็จะต้องทำได้อย่างไม่ขัดเขิน และจะต้องพยายามทำให้ดีมากกว่าถึงสองเท่า โดยไม่จำเป็นต้องไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ทำธุระส่วนตัวโง่ๆแบบนั้น เข็มขาวไม่ทันได้สังเกตเห็นคิ้วสองข้างของรองผู้ว่าซึ่งเป็นบุรุษเพศ และยืนคล้อยไปด้านหลังบนเวทีปราศัยเดียวกันขมวดเข้าหากัน หน้าตาส่อแววกังวลไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง ถึงแม้จะแน่ใจว่าวันไปรายงานตัวเพื่อเข้ารับราชการเมื่อหลายสิบปีก่อนหน้านั้น ผู้วิพากษ์วิจารณ์เพศหญิงออกมาดังๆอย่างคะนองปากคือตัวเขาเองและเพื่อนร่วมรุ่นจากมหาวิทยาลัยเก่าแก่ ขณะนั้นอารดาซึ่งยืนตัวลีบอยู่ใกล้ๆพิธีกรชายก็รู้สึกใจคอไม่สู้ดี เธอไม่แน่ใจว่าคำพูดของผู้ว่าเข็มขาวจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาอะไรตามมาบ้าง เพราะในแวดวงหน่วยงานของเธอยังมีบุรุษที่เป็นใหญ่อีกจำนวนมาก ถึงแม้เข็มขาวจะได้ดำรงตำแหน่งนักปกครองสูงสุดของจังหวัดก่อนเกษียณอายุราชการ แต่เธอก็จะต้องใช้เวลาเพื่อบริหารราชการในท้องที่นี้อีกพอสมควร และระหว่างนั้น เธออาจถูกผู้ไม่หวังดีแอบเลื่อยขาเก้าอี้ หรือสร้างความเดือดร้อนด้วยการขัดขวางการดำเนินนโยบายต่างๆให้เป็นคลื่นใต้น้ำภายใต้ผิวน้ำเรียบสงบ มุมหนึ่งของห้องประชุมมีบุรุษในชุดสากล สามสี่ คนยืนรวมกลุ่มกันอยู่ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกบ่งบอกกระแสคลื่นอะไรบางอย่างที่กำลังแผ่ความร้อนและความไม่น่าไว้วางใจออกมาโดยรอบ นายทรงชัยหรืออดีตเฒ่าแก่ทรงเจ้าของโรงสีที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดหันไปพูดเบาๆกับบุรุษร่างอ้วนศีรษะเถิกดวงตายิบหยีที่ยืนอยู่ใกล้กันแววตาที่มองบุคคลสำคัญสองคนบนเวทีบ่งบอกอาการใคร่ครวญและพยายามที่จะประเมินคุณค่าของบุคคลที่กำลังตกเป็นเป้าสายตา เท่าที่อั๊วรู้มานะ ผู้หญิงคนนี้ไม่เบาเลยแหละ นายทรงชัยเอ่ยปากขึ้นก่อนกับเสี่ยเพ้งหรือนายพีรพลเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่หลายหน่วยงานรู้จักดี เด็กของอั๊วไปสืบเบื้องหน้าเบื้องหลังมาแล้วว่า ผู้ว่าเข็มขาวเป็นนักกิจกรรมตัวยงตั้งแต่สมัยยังเรียนในมหาวิทยาลัย สามารถออกค่ายในช่วงปิดภาคเรียนเพื่อช่วยพัฒนาท้องถิ่นที่ห่างไกลความเจริญตลอดเวลาสี่ปี เป็นคนหนักเอาเบาสู้พอๆกับนิสิตชายทีเดียว แกถึงได้พูดไม่กลัวใคร นอกจากนี้ผู้ว่าเข็มขาวยังเคยเป็นนักเรียนทุนของจังหวัดนี้ตั้งแต่ยังเรียนชั้นมัธยม และยังได้ทุนระหว่างเรียนมหาวิทยาลัยจนจบ ต่อมาก็ได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาโทต่างประเทศ เมื่อเรียนจบกลับมาพอสอบได้เป็นปลัดอำเภอผู้หญิงรุ่นแรกๆก็ถูกส่งไปประจำอยู่ในอำเภอที่ติดชายแดนของจังหวัดแถบภาคเหนือ สมัยนั้นเส้นทางคมนาคมยังไม่สะดวกสบาย แต่แกก็ไม่คิดท้อถอยทนสู้กับการรับราชการไม่ยอมลาออกเหมือนข้าราชการสตรีบางคนที่ยอมแพ้เรื่องความลำบาก อ้วก็ได้ข่าวมาเหมือนกันนะอาสง นายพีรพลหรือเสี่ยเพ้ง พูดขัดจังหวะอย่างไม่ยอมเสียหน้า สมัยเด็กๆผู้ว่าคนนี้ฐานะไม่ดีหรอก เป็นคนพื้นเพธรรมดาไม่รู้เป็นลูกเต้าเหล่าใครข่าวคราวช่วงนี้หายไปไม่มีข้อมูลไม่มีรายละเอียด คนมารู้จักกันมากก็เมื่ออายุสามสิบกว่าๆตอนถูกส่งไปเป็นปลัดอำเภอที่ภาคอีสานแหละ แกรับเข็มเชิดชูเกียรติข้าราชการดีเด่นเพราะมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาให้ลูกหลานชาวบ้าน ส่งเสริมคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะด้านสุขอนามัยแนะนำให้คนแถวนั้นกินปลาร้าสุกเพื่อป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับ ที่สำคัญก็คือแกมีส่วนชักจูงไม่ให้ชาวบ้านหลงผิดเป็นชอบไปเข้ากับผู้ก่อการร้ายทำให้ฝ่ายปกครองสามารถเข้าถึงประชาชนได้โดยง่ายแกเป็นผู้หญิงไปไหนมาไหนเลยไม่ค่อยมีใครสงสัยจึงเข้าถึงมวลชนได้ไม่ยากนัก พอได้รับเข็มเชิดชูเกียรติตอนนั้นสื่อมวลชนต่างๆทั้งหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ประโคมข่าวกันใหญ่โตเพราะเป็นสตรีคนแรกของวงการที่ได้รับรางวัลแกเลยดังมีคนให้ความสนใจมากมาย นายทรงชัยซึ่งยืนฟังนายพีรพลร่ายยาวรู้สึกแปลกใจตามปกติเสี่ยเพ้งไม่เคยสืบประวัติใครได้อย่างลึกซึ้งขนาดนี้จนกลายเป็นสัพพัญญูผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าแสดงว่าเสี่ยเพ้งให้ความสนใจผู้ว่าเข็มขาวเป็นพิเศษ พอดูๆไปผู้ว่าคนนี้ถ้าจะเป็นเหล็กกล้าที่ไม่มีสนิมในการใช้เงินตรา ทนสารสมบัติหักง้างให้อ่อนไหวตามชอบใจไม่น่าจะทำได้โดยง่ายเหมือนรายอื่น ขอบคุณที่รับฟังค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกนะคะเราพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ